เหลวจักหน่อยนี่
นี่ ลุงลุงพลปลูกต้นไม้
จ้าแม่นบ่ เฮ้ยปันบ่มีข่าวก็สิบ่ฮู้จักเขา
นี่นี่ดูลุงพลปลูกต้นไม้ดีกว่า
จ้าลุงพลปลูกต้นไม้ได้พี่น้อง
เดี๋ยวยู ยูทูบเบอร์ถ่ายกันเอง
จ้า ค่ะ ติดตามส่องน้องให้เด้อเจ้เปิ้นสายห้านั่นเด้อค่ะเด้อติดตามหนูน้ำแน่
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายถ่ายตรงโน้น ว่าว่าว่ายูทูบเบอร์ถ่ายกันเอง
อันตกลงซักทาถือโทรศัพท์
แล้ว
เออถามเอา
แล้วเราก็เจอเมียน้อยลุงพลแล้วล่ะ ชื่อว่าเจ๊กบหรือเจ๊อะไรนะเมื่อกี้
ตาว่าบ่ได้กดเด้
อะไรนะครับ
เจ๊เมื่อกี้
เอ๋ได้ยินไม่ทันครับไม่ใช่เจ๊อะไรเมื่อกี้
เจ๊ใหญ่
ไม่รู้
เจ๊
อ๋อเจ๊ใหญ่
ใหญ่
แกมาถึงแกบอกว่าเป็นเมียลุงพลก็เลยตื่นบ่ก็เฝ้าหันพึบหลดบอกว่ามันผู้ใดเขาว่าอยากตายบ่ เอฟซีเขาสิขาบ่รู้จัก
เจเปิ้ลสายฮามาทีนี่สิบแปดหลอดแต่ก่อนเขาบอกพี่เป้ใช่ไหมตอนนี้
แต่หนูเอารูปลุงพลขึ้นหน้าเฟซเขายังสิน้ำมาขาหนูอยู่หนูเฝ้าออก
ตอนนี้เจเปิ้ล แต่ก่อนพี่เป้นะวันนี้เจเปิ้ลแทนแล้วนะ ฮ่าฮ่า
คอมเมนต์เคยเห็นคอมเมนต์นี้อยู่
เราเราต้องขอความหล่อมาจากลุงพลสักครึ่งหนึ่ง
กะหนูกะหนูเป็น เอฟ ซี ลุงพลหนูก็เอารูปเพิ่นขึ้นกับมากับมาให้หนูหนูก็เฝ้าลบเลยล่ะเนาะ
อันนี้ก็ย้ายขึ้นมาก็ไม่แน่ใจนะว่าจะรอดไม่รอด
<laughs> ทำไว้ก่อนทำไว้ก่อน
แต่แต่จริงๆ
อันนี้
ต้องรอด
ต้นไม้
ลำไยใช่ไหม
ลิ้นจี่นพหนึ่งครับ
อ๋อ
เออใช่ใช่ครับผม
ลิ้นจี่พันนพหนึ่ง
อ๋อลิจิลิจิพันพรหนึ่ง
มีสามต้นใหญ่
อ๋อนนนน
สัมภาษณ์ได้ค่ะเด้อ
นี่ครับ
สัมภาษณ์กับสัมภาษณ์ลูกค่ะ
ลุงพลปลูกหลายต้นเลย
แม่
ลิ้นจี่
แม่ก็ช่วยจังเลยนะ
แม่ไปตักน้ำมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว
จัดขัน
นี่แฟนคลับที่น่ารักของลุงพลทั้งหลาย นี่คนจริงของจริงต้องทำเองทุกอย่างนะครับ ทำแล้ว จำได้ไหมฮะช่องข่าวด่วนข่าวดังนำเสนอที่ลุงพลปีนหลังคา นะฮะปีนหลังคาปีนไวมากนะสุดยอดเลยนะนี่ทำเองทุกอย่างเลยนะครับ เมื่อกี้
น่าจะรอมันดูลุงพลก่อน
แอบไปถ่ายรูปคู่กับลุงพลเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ
ขึ้นแล้ว
ตอนนี้ ลุงพลยังไม่เหนื่อยนะครับไปถ่ายรูปกับแฟนคลับต่อนี่ ป๊าบ อิจฉาเลยอ่ะ
พี่เมย์มีไหนนี่
เอ้าตากล้องหาย มามามีกล้องไหมเดี๋ยวผมถ่ายให้ เห็นไหมเราก็ทำประโยชน์นะฮะ ช่วยถ่ายช่วยถ่ายให้นะครับ ถ่ายกับลุงพลตัวจริงนะฮะตอนนี้กล้องกล้องของเราเราก็ถ่ายคนอื่นไปด้วยนะครับอ้าวเดี๋ยวพร้อมนะครับ พร้อมนะครับหนึ่งสองสาม ยิ้มสวยๆนะครับหนึ่งสองสาม อ่ะอีกรูปหนึ่งครับหนึ่งสองสาม
รวมกันอยู่บ้านลุงพลกันหมดนะครับตอนนี้
อ่าคนนี้แฟนคลับมาจากภูเก็ตนะครับมาไกลไกลนะไกลมากนะฮะ
เดี๋ยวขอ ไม่ไม่ตาถ่าย
อ่ะอ่ะมามาเดี๋ยวถ่ายให้ครับ เอาเต็มตัวหรือครึ่งตัวเนาะครึ่งตัวกำลังสวย หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งเต็มตัว หนึ่งสองสาม โอเคครับ ครับ โอ้ยยังไงขอสัมภาษณ์เลยฮะ
ไปเที่ยวไหนกันครับวันนี้
แฟนคลับล้นหลามมาก
โอ้ไปอุดรเลยเหรอ
แฟนคลับเยอะฮะ
นี่วันแรก
สุดท้ายเขารู้แล้ว ตัวเขาสุดท้ายกันเขาปะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศวันหยุดวันปิยมหาราชนะครับ ก็มี ประชาชนมา ทั่วทุกสารทิศเลยนะครับก็ ทักทายสวัสดีลุงพล คนอัธยาศัยดีนะครับใครมาก็พูดด้วยทุกคน ตามความเห็นของผมนะครับตอนนี้ลุงพลก็เป็น ก็เป็นดาราที่ดีมากนะ
เยอะยัง ถ่ายเลยเยอะ